ครับพี่น้องสวัสดีตอนสายๆครับมื้อนี้ บ่าวซิดก็เข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้บ่าวซิดมาก็มาสายครับเช้านี้ก็เจอแล้วครับพี่น้อง สีเหลืองบานครับ จูมดอกเดียวครับพี่น้อง หมู่แรกแห้งงานครับมื้อนี้ หมู่แรกแห้งงาน จะได้ก็เอาดอกจูมซะก่อนแหละ ไข่น้อยเอาบ่ได้ เช้านี้ครับพี่น้อง เก็บมาก่อนแล้วบางส่วนครับเป็นเห็ดไข่กับละโงกบานครับ สีขาวครับสวยๆหนึ่งดอกครับพี่น้อง ตัวนี้อีกครับ อันนี้ก็จักเสียเอาได้บ่ได้ครับนี่ขาวๆนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเจอแต่แบบนี้ครับพี่น้องทั้งหลายครับบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับนี่ครับ เอาบ่ได้แล้วดอก แยกชิ้นส่วน หมด มันก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้ออกคักครับ ก็สิขอแกะเบิ่งซะก่อนแหละ เอาได้อยู่ครับ สองไข่เนี่ย มันบ่ใหญ่ <laughs> นี่ ตัวนี้บ่เอา มื้อนี้เห็นก็มีแต่ไข่ครับพี่น้อง เจอแต่ไข่อีกแล้ว บ่หลายครับ เห็ดไข่ครับ สวยๆ ครับ อันนี้เป็นไม้เก่าเมื่อวานที่เก็บบ่เบิดครับพี่น้อง มาเบิ่งแล้วแม่นเห็ดละโงกอีหลีครับ 100% ครับแบบนี้ นี่ครับ สัดส่วนบางส่วนที่ยังบ่ทันออกก็แตกออกแล้ว ตัวนี้ก็กำลังแตกใหม่ครับ เก็บแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็คือสิบ่ใหญ่เกินนี้แล้วล่ะ โอ้ ไข่ใหญ่อยู่ตัวนี้ อันนี้ก็อีกสองไข่ครับ สีเหลืองครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็มีนี่อีกครับพี่น้อง โอ้ บ่คิดว่าสิได้เห็นครับ สีเหลืองครับ นี่ครับ แล้วก็ยังอีก นี่ก็สีเหลืองครับ นี่ฮะ ดอกใหญ่ด้วย สีเหลืองอันนี้ โอ้ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย ฝากท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อีสานบ้านกุดบากครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ยังให้โอกาสยังให้กำลังใจบ่าวซิดผู้นี้ครับ กับอีสานบ้านกุดบากครับ ถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด บ่าวซิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนำเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวซิดเฮ็ดคลิปก็ยังติดๆขัดๆอยู่ครับ โอ้ย ไข่สีเหลืองใหญ่อยู่มื้อนี้ก็ได้ บ่คิดว่าสิได้เห็นครับพี่น้อง โอ้ย ยุงหลายเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็ได้ พิลึกแล้ว แต่มื้อนี้มาแปลกอย่างหนึ่งคือว่าเห็นเห็ดละโงกเหลืองครับ ว้าว มื้อนี้หันเจอแต่ไข่ทั้งหลายครับพี่น้อง โอ้ น้องก็เบิ่งเอาแล้วกันครับ ขาวๆ นี่ ถ้าว่าสิออกต่อก็คือสิคืออยู่ แต่ว่าบ่าวสิทธิ์เบิ่งแล้วหันก็ประมาณนี้แหละครับ เห็ดออกขนาดครับ มื้อนี้มีแต่ไข่น้อยทั้งหลายครับพี่น้อง ละโงกก็ได้ เจอเป็นไข่อีกแล้วครับพี่น้อง มีแต่ไข่ครับมื้อนี้ ไข่บ่ใหญ่ก็ไข่พี่น้องเอ้ย อันนี้หนึ่งดอกสวยๆ ครับพี่น้อง พื้นที่ก็บ่เอื้ออำนวยปานใดเด้อครับ อันนี้อีกสองครับ ดอกบานครับ สวยครับดอกนี้ ดอกบานก็แยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องบ่เห็น โอ้ย นั่งทับเสยได้เดี๋ยวนี้ อ้าว นี่ครับ อีกดอกหนึ่งสวยๆ ครับ อีกดอกนึงครับ โอ้ วางขยังไว้ไกลพี่น้องเลย ว่าได้ยินเสียงแล้วมาเบิ่งว่าแม่นหยังครับ ย่างมาพัดเห็นเห็ดไข่เห็ด นี่ครับ แดดแฮงครับพี่น้องตอนนี้ ไข่น้อยก็หลายอยู่ แดดก็แฮงขนาดพี่น้องเลย โอ้ มันเกิดในดินเหนียวมันก็เลยบ่ใหญ่ครับ <laughs> สิเอาเฉพาะไข่ใหญ่ครับ ไข่น้อยสิเอาไว้ครับ เผื่อมือใหม่มามีลุ้นครับ นี่ครับ บรรยากาศสายๆ ของมื้อนี้ครับพี่น้อง สายมาแล้วก็เริ่มฮ้อนแฮงแล้วครับ พี่น้องครับ สีเหลืองครับ อันนี้ครับ นี่สามดอกครับพี่น้อง นู่หมู่นี่พี่น้องสีเหลืองฮะ โอ้โธ่ บ่คิดว่าสิได้เห็นครับมื้อนี้ สีเหลืองล้วนๆ ครับ โอ้ย สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย แบบนี้ เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ย ปานปลูกโลดครับ สุดยอด สุดยอด คาดบ่ถึงว่าสิได้เจอแบบนี้ครับ บุ้ย เอา จะได้ขออพยพซะก่อนละบาดนี้ ดีที่ยังเจอตอนจูมครับ ถ้าเจอตอนบานนี่โอ้โหเต็มพิกัดเลยครับ สวยๆ พี่น้องเอ้ย สีเหลืองครับ สามเหลืองครับ ผลงานการหามื้อนี้ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับ มื้อนี้ก็ได้ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกครับ ทั้งหลายครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ทั้งในและต่างประเทศครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์ครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนที่ติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ